สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็มาระลึกระลึกถึงสาวๆเซ็กซี่กันดีเลยดีกว่านะ <laughs> เพราะว่าผมนี่ไม่ได้วาดรูปมานานมากแล้วนะครับ น่าจะเป็นเดือนกว่าๆแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าเจอหน้าร้อนเข้าไปนะครับ ถึงก็ไปไม่เป็นเลยนะครับ เลยต้องไปหันทำตุ๊กตาแทน <laughs> คราวนี้เราก็มาวาดกันต่อเนื่องเลยนะครับอ่าแล้วขึ้นทรงกลมนะครับ แล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งมีเส้นจมูกแนวนอนคือเส้นตานะครับอ่าผมก็จะวาดสาวน้อยรามูนะครับอ่าซึ่งก็เป็นการ์ตูนเก่าอีกเช่นกันนะครับอ่าบอกได้เลยนะผมก็ไม่เคยดู <laughs> แต่ว่าผมรู้จักเรื่องรันมาครึ่งนะครับ หรือรันมาฮาฟนะครับอ่าซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบนะเพราะเคยอ่านเหมือนกันนะครับ อ่าสไตล์ของอาจารย์เขาเนี่ยเป็นอาจารย์เป็นผู้หญิงเป็นคนวาดนะครับตาก็จะโตๆส่วนช่วงบริเวณปากกับจมูกนี่มันจะค่อนข้างจะสั้นนะครับอ่ามันเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ คือเป็นการ์ตูนเก่าที่ค่อนข้างมีสไตล์เอกลักษณ์เฉพาะตัวค่อนข้างจะสูงนะครับอ่าฉะนั้นก็อารมณ์คล้ายๆดราก้อนบอลนะครับอ่ามันจะมีแบบดูปุ๊บก็จะรู้เลยว่าคนนี้อาจารย์ท่านนี้เป็นคนวาดนะครับอ่าเนี่ยเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์ชั้นสูงเลยนะ เนี่ยตาเขาจะโตมากๆเลยนี่ผมไม่รู้ว่าตาโตเกินไปหรือเปล่า <laughs> นี่แล้วก็วาดขอบตาไปครับแบบนี้เลย ขอบตาก็จะเข้มๆนิดนึงนี่อย่างนี้ คือตามันจะกลมๆเลยอ่ะ อ่าแล้วก็เติมขนขนตาไปนิดนึง อ่าประมาณนี้ แล้วก็ตาครับลูกตาก็จะโอ้โหโตๆนะครับ เราก็พยายามไม่ให้มันโตแบบอ่า แบบพอสวยๆหน่อยนะครับอ่าถ้าโตเกินไปเดี๋ยวมันก็จะอาจจะหลง หลงอ่าหลงเอกลักษณ์ของอาจารย์เขาไป <laughs> เออผมพยายามจะคุมโทนอยู่นะเนี่ยอ่า เติมเติมขอบตาบนอีกข้างหนึ่ง นี่เดี๋ยวผมปรับใหม่ครับ ตรงนี้คือเส้น balance นะครับอ่า บางครั้งเราเราวาดภาพที่หันเอียงไปทางด้านข้างเนี่ยบางทีเอ่อเส้น balance ของเราเนี่ยมันอาจจะแบบตรงเกินไปนะบางทีเราก็สามารถที่จะมาปรับได้ <laughs> โดยการโกงเลยนะครับเนี่ยก็ขีดไปอีกข้างหนึ่งตามที่เราจะให้หันเลยนะ อ่าแล้วนี่คือคิ้วนะครับปุ๊บคิ้วเล็กๆอ่าแล้วก็จมูกเล็กๆหน่อยครับจิ้มลิ้มก็นี่นี่คือเส้น balance นะหรือเส้นจมูกนี่ก็เติมตรงนี้เลยอ่านี่ครับ แล้วก็เติมปากยิ้มยิ้มอืมน่ารักสุดๆนี่เนี่ยเอกลักษณ์ของอาจารย์ท่านนี้นี่คือตาจะโตมากเลยนะครับ แล้วก็ไอช่วงบริเวณแก้มเนี่ยจะเล็กๆหน่อยครับเนี่ยประมาณแบบเนี้ยเนี่ยผมพยายามเกลา ไม่รู้ว่าจะวาดออกมาคล้ายๆกับลายเส้นของอาจารย์หรือเปล่านะ นี่ไม่เป็นไรครับสไตล์ผมนี่คือสไตล์ลวกนะอย่าใส่ใจมากครับเอาแค่ให้มันดูคล้ายที่สุดก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ แล้วนี่คือหูนะหูก็จะออกแหลมๆนิดนึงเพราะว่าเออลามูนี่ก็จะเป็นเหมือนกับสาวต่างดาวหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ <laughs> นี่ แต่เห็นครั้งแรกนี่เออลามูเขาสวมชุดแบบคล้ายๆชุดบิกินี่นะครับชุดว่ายน้ำนะครับ ทำให้ดูเซ็กซี่นะครับแต่ว่าลายมันจะเป็นเหมือนกับลายเสือโคร่งนะครับ อารมณ์ดูปุ๊บถ้าเป็นมันก็จะมีเขาด้วยนะอารมณ์เหมือนเหมือนเป็นเทพสายฟ้าเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร <laughs> แนวอะไรยังไม่เคยดูนะ อ่า แล้วตรงนี้คือทรงผมนะผมด้านหน้ากับด้านข้าง ก็ซอยๆไปนี่ล่างโค้งก่อนก็ได้ครับเพื่อความง่ายโค้งขึ้นมาก่อนแล้วค่อยๆริ้วๆเส้นไปอย่างนี้ครับ อ่านี่ นี่ผมก็ไม่ได้วาดรูปมาเป็นเดือนแล้วนะ การวาดก็อาจจะแบบ <laughs> รู้สึกไหลลื่นขึ้นกว่าปกตินิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าทำตุ๊กตากระดาษรู้สึกว่ามันจะยากกว่าวาดรูปอีกอ่ะ อืมอันนี้รู้สึกผมรู้สึกฟินๆนะชิวๆ อ่า นี่ค่อยๆค่อยๆขีดไปครับอ่าจริงๆไม่ใช่ค่อยๆขีดดิจริงๆก็ขีดมั่วๆไปนะ <laughs> ให้มันมีสไตล์นี่ประมาณนี้แล้วแล้วก็เติมขาวไปขาวเล็กๆนี่แบบนี้ครับนี่ โอเคเราก็ได้หน้าสวยๆน่ารักแล้วแล้วตรงนี้คืออนาโตมีอนาถานะครับ ลากเป็นกล่องเลยนะสี่เหลี่ยมกล่องยาวๆนี่ไอ้ตรงล่างสุดเส้นแนวนอนคือเส้นสะโพกก็เส้น balance แล้วก็นี่ครับเส้น อ่าเส้นเอว โอเคแล้วก็ลากมาตรงนี้คือแขนท่อนบนนะครับ แขนท่อนล่าง อ่ามันจะไขว้มือไปด้านหลังเลยนะครับตรงนี้คือเส้นหน้าอกนะครับแล้วก็วาดหน้าอกกลมๆนี่แบบนี้เลยนะครับ กลมๆปุ๊บโหย ซีซาร์ แล้วก็ นี่ครับแขนท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างก็ไปเหน็บไว้ข้างหลังเลยครับหลังคอนะ <laughs> ประมาณนี้เลยครับโชว์หน้าอกครับแบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขานะผมจะยกขาขึ้นมา อ่าตรงนี้เป็นช่วงก้น นี่แล้วก็นี่คือขาท่อนล่างนะ ปึ๊บยาวลงมานี่แล้วตรงนี้คือเท้าก็วาดวาดไปก่อนครับเท้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นขาท่อนท่อนบนนี่มากมาตรงนี้คือท่อนล่างอ่ามันจะเป็นท่านั่งครับสุดแสนเซ็กซี่ <laughs> ไม่ได้วาดนานแล้วก็ขอจัดสักหน่อยนะครับ อ่านี่ เพราะว่าเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีการ remaster นะครับอ่า ทำให้ดูแล้วสวยสดสดขึ้นเยอะเลยนะครับโอ้โห นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นไหปลาร้านะครับ ลากลงมา อ่า นี่ครับ ตรงนี้คือหัวไหล่ วาด เอ่อ ตรงนี้คือรักแร้ แล้วก็วาดหน้าอกก่อนครับ วาดอกก็กลมๆนี่ผมพยายามปานีตแล้วนะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้เลยครับ อ่า นี่ นี่ร่องอกนะครับ สวยงาม จากนั้นเราก็วาดบิกินี่ครับ นี่แบบนี้เลย ขีดไปจิ๊ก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  มันเป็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 นบิกินี่แบบแบบผ้าแบบขนอะไรสักอย่างนะ อันนี้ผมไม่แน่ไม่แน่ใจ อ่า ลากมาตรงนี้เป็นเอว ช่วงเอว ช่วงสะโพก อ่า ลากไหปลาร้าขึ้นมานิดนึง ปรับแต่งนิดหน่อย แล้วนี่คือ หัวไหล่ ผม อ่า โอเค ให้มันเห็นชัดๆหน่อยนะครับ ผมจะได้ดูออกว่า เออ มันควรจะไประดับไหน ระยะเป็นยังไงนะ นี่ นี่คือลายของมันนะครับ มันจะเป็นลายแหลมๆเสือโคร่งเลยครับ นี่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวปรับ ปรับตรงนี้นิดนึง มาอยู่ตรงนี้ เออ รักแร้ อ่า แล้วก็ค่อยๆลากแขนท่อนบนขึ้นไป หักตรงนี้ อ่า ตรงนี้คือข้อศอก แล้วก็แขนท่อนล่าง นี่ประมาณนี้เลยครับ ไม่ยาก อ่า การวาดท่ายากๆ เราอาจจะมีอนาโตมีการเคลื่อนไหวที่ผิดพลาดได้นะครับ แต่เราก็อย่าไปสนใจนะครับ เราก็แค่ประมาณเอานะ <laughs> เพราะเวลาเราขยับท่าทางนี่ ส่วนใหญ่ถ้า ถ้าเราไม่เพี้ยนมากเกินไป มันก็จะดูไม่ออกนะว่ามันเบี้ยวหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเหมือนการขยับแบบแอนิเมชันนะครับ อ่า มันจะต้องมีการเคลื่อนไหว บางทีแขนก็จะยาวผิดรูปผิดปกติบ้างนะ บางทีก็สั้นไป เพราะว่ามุมมองนะ เออ นี่ ฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียส รับลองวาดวาดไปดูก่อน อ่า เดี๋ยวถ้ามันเบี้ยวหนักจริงๆเราก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้คือช่วงน่องนับน่อง อ่า ตรงนี้คือหัวเข่า โค้งๆนิดนึง นี่ลากลงมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยลากมาเลยนะ แบบไม่ต้องกลัวนะ นี่ โค้งๆให้เป็นขาสวยๆ แล้วตรงนี้คือเท้า เท้าก็แบบนี้เลยครับ แหลมๆ อ่า ช่วงนี้เป็นช่วง อ่า ช่วงตาตุ่มนะครับ นี่ลากมาเป็นตาตุ่ม นี่ตาตุ่มนะครับ แล้วก็ข้อเท้า ส้นเท้า แล้วก็มาเท้าแบบนี้ อ่า แค่นี้เราก็ได้ขาแล้วนะครับ อืม นี่ แล้วนี่มันก็ถุงเท้า ถุงเท้าก็จะเป็นลายเสือเหมือนกันนะ แบบนี้เลย นี่ อ่าส่วนลายเสือยังไงก็คล้ายๆตัว V นะขีดไปขีดมาอย่างนี้เลย อ๋อโอเคตอนนี้ผมก็ขีดมั่วแล้ว <laughs> ผมเป็นสายลวกนะครับอืมสายลวกก็คือรายละเอียดไม่ค่อยจะเออเน้นสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเน้นมากก็เสียเวลานะ <laughs> อ่าเราเราเป็นการวาดเล่นๆนะนี่ไม่ใช่เป็นการวาดจริงๆจังๆหรือวาดเราได้ตังค์นะครับฉะนั้นเราก็วาดเล่นเถอะนะครับอ่า ไม่ได้เป็นการที่จะฝึกฝีมือแบบท้าทายอะไรเท่าไหร่นะครับคือวาดเอาฮาอย่างเดียว <laughs> ผมก็วาดเรื่อยเปื่อยนะอ่าเนี่ย เนี่ยวาดไปนี่ตรงนี้คือน่องเซ็กซี่นี่กลมๆบูมแล้วหัวเข่าครับตรงนี้หัวเข่าเอา ใส่หมดซะแล้วครับโอ้ โห โอเคครับผมไปเติมไส้มาแล้วโอ้โหมันขัดจังหวะพอดีเลย <laughs> นี่ โอเคมาต่อครับตรงนี้คือขาท่อนล่างนี่ยัดไปนี่ แล้วตรงนี้คือเท้าอ่า นี่ครับ มันก็จะแบบงอๆอย่างนี้นิดนึงโอเค เนี่ย มันอาจจะดูแปลกๆแต่ก็ไม่ต้องสนใจนะครับลองวาดวาดดูนะครับมันจะได้เกิดเอ่อจินตนาการที่หลากหลายนะครับอย่าไปคิดว่าเราวาดผิดเราวาดมั่วเราวาดไม่สวยอย่าไปคิดนะเพราะว่าสิ่งที่เราวาดนี่มันก็จะเป็นการเพิ่มจินตนาการของเราเพิ่มขึ้นไปด้วยนะ อ่าเนี่ยผมก็มั่วๆอย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> จัดไปนี่ <laughs> ได้ท่านั่งเฟี้ยวๆละ โอเค อ่าเดี๋ยวผมเพิ่มตรงนี้หน่อยลดตรงนี้นิดนึงแล้วเพิ่มตรงสะโพกอืม เพราะตัวผู้หญิงของสไตล์อาจารย์นี่จะแบบอ่าสะโพกมันจะอุ้มๆเลยนะครับอ่าแล้วเอวจะคอดๆนี่แค่นี้ก็เซ็กซี่ได้อยู่ เจอสาวสวยปาด yellow เข้าไปหัวใจอ่อนระทวยทันที สาวน้อยลามูบิกินี่เซ็กซี่ด้วย moss green ผิวสวยรับหน้าฝนด้วย blush อ่อนๆผิวแต่งตึงเด้งนุ่มด้วย sand เฉดเงาลง orange ให้ผิวชุ่มชุ่มชื้นเสริมความอ่อนโยนให้ผิวระมุนด้วย pink แต้มอายแชโดว์ violet ตาสวยรวยเสน่ห์อยากให้ผิวขาวเหมือนตูดเด็กให้ใช้สีขาว blend ให้ทั่วอย่าไปลั่วใช้นิ้วถูสีผมย้อมปลายด้วย violet เสริมเสน่ห์ย้อมสีผมทั้งหัวไม่แตกปลายด้วย jade เว้นขาวเป็นไฮไลท์แสงบ้างยิ่งดีเสริม cobalt blue เป็นเงาอีกเฉดแซมเป็นริ้วๆปิดด้วยสีดำแม่เสือสาวลายเซ็กซี่จริงวู้ แววตาลามูเซ็กซี่ได้อีกด้วย vermilion โคตรเซ็กซี่